ไปหลับไปแล้วก็อะไร สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ID นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม信じたいはこの未来だ世界中全部変えてしまえば変えてしまえば <coughs> ก็อูตาก็เข้าเกมมาแล้วออกมาเป็นสายหมัดสีแดงนั่นเองนะแล้วก็มาเป็นตัว Legend Limited ด้วยนะผมก็มาดู skill หนึ่งของน้องกันดีกว่านะผมอย่าร้องไห้ไปเลยนะผมจะสร้างสถานะโลกแห่งความฝันใส่ศัตรูนั่นเองนะผมมีโอกาสเกิดโลกแห่งความฝันใน 100% เลยนะเป็นสถานะใหม่นั่นเองนะผม skill ต่อไปผมงั้นคงต้องอัดแล้วสินะผมเป็นการหมุนตัวซัดศัตรูให้ปลิวอะไรแบบนี้นะผมแล้วก็มีโอกาสติดcritical ด้วยนะผมก็เป็น skill ที่ค่อนข้างจะแรงเอาเรื่องเลยนะแล้วเวล5เนี่ยจะลดพลังป้องกันของศัตรูด้วยนะผม ต่อไปเป็น passive ผมก็ไอตัวนี้เนี่ยคือมันมี shield เหมือนหน้ากากโซบะเลยผมหลักๆเลยนะแล้วก็เมื่อเพื่อนเราตายเนี่ยจะเพิ่ม critical 300% เป็นเวลา 20 วินาทีนะผม โคตรโหดนะผมแล้วก็อื่นๆเนี่ยก็ตามนี้เลยผมลองมาอ่านดูกันได้นะผมโอเคครับมันจะเป็นยังไงลองไปดูในเกมดีกว่าผม let's go โอเคผมมาดูเกมแรกผมเป็นด่านชาบอนดี้นั่นเองนะผมก็อันนี้ก็เป็นคลิปรีวิวเต็มนะผมไม่น่าจะต่างจากคลิปรีวิวแรกๆเท่าไหร่นะผมแต่แค่ไอคลิปนั้นเนี่ยคือแบบลงด้วยความรวดเร็วนะฮะคลิปนี้ก็น่าจะทำเหมือนเดิมเหมือนกับทุกตัวนั่นเองนะผมต่อไปเนี่ยผมก็จะทำแบบนั้นกับทุกตัวนะผมก็คือจะมีคลิปที่แบบมี gameplay ให้ดูก่อนแบบรวดเร็วนะผมก็วันแรกที่มันเข้านะแล้วก็มาด้วยตามด้วยคลิปสุ่มนะผมแล้วก็วันต่อไปเนี่ยก็จะเป็นคลิปเต็มแบบนี้นะผมโอเคครับผมมาดูกันนะผมก็จริงๆไอดีหลักผมยังไม่ได้สุ่มอุตะเลยนะผมคือแบบมันแบบไม่โดนเท่าไหร่นะคืออยากเก็บไว้สำหรับแชงครูดมากกว่านะผม คือผมว่ายังไงก็ต้องมาแน่ๆแชงครูดนะผมเดี๋ยวรอคลิปทฤษฎีนะผมว่ามันจะมาไหมนะผมแชงครูดหรือว่าหนวดดำนะผม จริงๆก็ไม่แน่ใจเหมือนกันคือแบบโอ้โห <laughs> เดือนนี้คือแบบคาดเดาอะไรไม่ได้เลยนะโอเคมาเริ่มเกมกันดีกว่าครับผม ขอแย่ง <laughs> ฟองสบู่หน่อยโดฟ้าโอเครีบขึ้นมาครับผม ยังไงมีฮอกบอดแบบนี้ก็นี่เรานี่เราโคตรเท่นะ อะไรมีฮอกอะไรมีเกาะนะผมแล้วก็เกาะแตกนะคือเวลาเกาะแตกนะเวลาเราแบบใส่สถานะไอ้โลกแห่งความฝันใส่ตูโดนเนี่ยคือเกาะมันจะรีใหม่นะคืออันนี้ก็ค่าจะโอเคเลยนะผมแต่ว่ามันก็แบบอาจจะ perfect dodge ง่ายหรือเปล่าผมสถานะนี้ก็ต้องรอแบบรอดูนะ โอเค มาดิมาดิดอฟฟี่โอ้ยโอ้ยมีฮอกเดี๋ยวโอ้โห โดนบอดตีโอเค skill สถานะแห่งความฝันเราคุณเอาเสร็จแล้วก็นี่ไงโดนไปหน่อยไหมนี่ไง perfect dodge บอทมัน perfect dodge ง่ายอยู่แล้วนะนี่ไงแล้ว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 มันยังไม่ตายอีกโอ้โหดอฟฟี่เหรอดอฟฟี่เหรออ๋อโอเค <laughs> เริ่มมาไม่ดีเท่าไหร่นะผมตายเลยนะ โอเค ไม่เป็นไรนะผมนี่ผมเอามาคู่กับอาภูนะผม เป็นคู่หูนักดนตรีนะดีน่าจะเอามาคู่กับบรูคมากกว่านะผมแต่ว่าอาภูคือแบบอยากให้มีร่างใหม่เหมือนกันนะคือผมค่อนข้างจะชอบนะผมอาภู โอเคเอ้ยอะไรจะแพ้เลยเหรอจะแพ้เลยเหรอมีฮอกตายไปนะผม โอเคดึงธงเพื่อนดึงธงแล้ว โอเค5-4น่าจะทันอยู่สวยตอนนี้สถานการณ์เราย่ำแย่มากเลยนะผมแต่ว่าโอเคพอกอบกู้มาได้นะฮะโดฟาเหรอโดฟาเอ้ยมันรอดได้วะแต่ว่าลูฟี่ไม่รอดลูฟี่ เรียบร้อยครับผม ยังไง โอเคสเน็กแมนโอเคไปโดนยังไงก็ตายครับผมสเน็กแมนอย่าบอกว่าโดดลงอ่ะ โอ้โหเรียบร้อย <laughs> กวนไหวตอนนี้ฮะยังไง skill เรา cooldown ไม่เสร็จนะผมโอเคได้แล้ว ข้างล่างกำลังโนเนียกันอยู่ติด boost จังหวะนี้เอ้ยโดฟาไม่โดนผมติดโล่โดฟาแทน โอเค ยังไงสวยเพื่อนดึงธงมา 3-2 แล้วผมจังหวะนี้ ผมจะขึ้นไปข้างบนไปยิงธงกลางนะครับผม โอเค ยังไงสวยสวยสวยดึงไปดึงไป เหมือนแจ็คจะไปดึงธงบ้านเรานะเดี๋ยวต้องไปป่วนซะหน่อย แจ็คใจเย็นแจ็ค เอ้ย โอ้ ผมลืมเลงโอ้ นี่ละโอ้เสีย skill ฟรีเลย ต้องล็อกเป้าก่อนนะผมไม่งั้นคือจะเป็นแบบผมนะ โอเคแจ็คยังไง perfect dodge แล้วก็ dodge มาหนึ่งทีเกาะแตกนะผมว้า ยังไงดึงเหรอดึงเหรอเอาดิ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 นี่ perfect dodge ไม่ perfect อีกโอเค skill cooldown เสร็จเรียบร้อยแล้วผมรอจังหวะ รอจังหวะมัน dodge แล้วก็ยังไง โอเคมัน dodge ไปแล้วแต่ว่าโอ้โหขึ้นฟองหนีไปแล้วครับผม โอเคตอนนี้ 3-2 อยู่อีก10 วินาทีเท่านั้นนะผมก็จะชนะใสๆแล้วนะ แจ็คเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยผม ยังไงยังไงอะยังไงอะ <laughs> ปล่อยมันค้างไว้อย่างนั้นนะผม โอเคชนะไปผมตานี้มีแต่บอททั้งนั้นเลยผมน่าจะได้ MVP นะโอเคผมมาดูเกมที่2ผมเป็นด่านเดิมเลยนะก็ไม่เป็นไรนะผม โอเคฝั่งผมเหมือนจะมีโอ้ มีบอทหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่มีโรเจอร์คู่แรลลี่มาเลยนะผมฝั่งนู้นก็ไม่น่าจะมีบอทหรือเปล่านะผมโอเคไม่เป็นไรนะผมก็เป็นไงกันบ้างผมสำหรับน้องอูตานะผมชอบกันไหมนะผมถ้าชอบก็สุ่มได้เลยนะผมคือมันเป็นตัวแบบเป็นตัว legend limited แล้วก็เก่งมากๆเป็นตัวสถานะที่เก่งมากเลยนะฮะแล้วก็ถ้าใครชอบเนี่ยก็ควรสุ่มเลยนะผมแต่ว่าคืออย่างนี้คือถ้าจะดองไว้ก็ดองได้ผมดองรอไว้ก่อนก็ได้นะคือแบบตู้มันอยู่แบบตู้อยู่นานมากเลยนะแล้วก็จะรอแชงก่อนก็ได้นะผมหรือว่าหนวดดำอะไรแบบนี้ก็ยังพอมีเวลาคิดอยู่นะผมก็ยังไม่ต้องรีบก็ได้นะผมคือจะช้าได้พระเล่มงามนั่นเองนะผมโอเค มาครับเริ่มเกมมานะผมฝั่งผมหยิบนามิมาแล้วก็มีลูฟี่แล้วก็มีโรเจอร์นะฮะ โอเคครับผมจริงๆ ID หลักผมตอนนี้คือแบบเกือบ 3,000 เพชรแล้วผมดองมาตั้งแต่ ครบรอบ3ปีนะผม โอเคเดี๋ยวผมทำคลิปเทคนิคการดองเพชรให้แล้วกันนะผม แต่ว่า <laughs> บางคนเนี่ยอาจจะรู้อยู่แล้วผมเทคนิคการดองเพชรมันง่ายๆมากๆเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมจะไปยึดธงกลางก่อนแต่ว่าแรลลี่ยังไงแรลลี่ เราจะออกมัน dodge แล้วก็ skill ใส่ เหมือนจะโดนอยู่แต่ว่าโดนโรเจอร์ปาดไปนะฮะ โอเคแล้วก็ตวัดดาบเรียบร้อยครับผม ขอดึงธงหน่อยขอดึงธงหน่อย เรียบร้อยครับผม โอเค 3-2 แล้วจังหวะนี้ ยังไงโรเจอร์แข็งไปแล้วอะไรโบอาใจเย็นโบอา เอ้ยยังไง <laughs> ผัดกัน dodge ผัดกันดูเชิงแล้วจังหวะนี้ มาดิมาดิอุ้ยโรเจอร์อะ dodge หนึ่งทีเรียบร้อยแล้วก็นี่ไงล่ะโรเจอร์หลับไปซะกับตันนะผมเรียบร้อย กับตันโรเจอร์ โดน <laughs> ลูกของ ลูกเรือนะผม เรียบร้อยของโรเจอร์ ยังไงลูฟี่ทาโร่อ้อย แต่ว่า เรามีเกาะเกาะเราดีมากเลยนะฮะ คือผมสงสัยอยู่อย่างนึงคือไอ้พวกแบบเกาะอะไรแบบนี้เนี่ยพวกเจอมาตัวอื่นที่มีข้อมูลหลุดมาเนี่ยคือมันจะมีด้วยไหมนะ ผมว่าทุกตัวในวันพีชเนี่ยไอตัวที่มีเกาะเนี่ยผมว่าไอ สถานะเกาะเนี่ยมันน่าจะเพิ่มมาให้กับทุกตัวนะผมว่าน่าจะโอเคเลยสถานะนี้โอเคดอสไปหนึ่งทีอะไรแรลลี่อะไร 4-1อ๋อจบโดนอย่างนี้ตายใครรอดก็บ้าแล้วผมโรเจอร์มันโกงอยู่แล้วนะโอเค 4-1 นะผม 3-2 แล้วจังหวะนี้ เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อย หยิบอาพูลุยแม่งเลย <laughs> โอเค 1-0 มาโอ้ ไป โอเค 2-3 ของจังหวะนี้ สวยเพื่อไปดึงธงหน้าบ้านแต่ว่าโดนชิริวเก็บไปได้นะผม โหธงกามันตรึงเหลือเกินนะ นี่ไงล่ะโรเจอร์หลับไปหลับไปแล้วก็อะไรสถานะแห่งความฝันก็ไอ เกาะเราคือแบบมีประโยชน์มากเลยนะแล้วก็กัปตันทั้งรองกัปตันก็ตายคู่เลยโดนเราตวัดหอกไปนะ โอเคยังไงชิริวยังไงฮะหลับหน่อยไหมหลับหน่อยไหม <laughs> เรียบร้อย แตกไปโอ้โห เพื่อนไปไหนหมดไปเนี่ยมาช่วยดึงธงหน่อยโอ้โหมันเกิดมาเรื่อยๆ เกาะเรามีประโยชน์จริงๆนะผมและยิ่งเรา skill โดนเนี่ยคือแบบโอ้โห เกาะแล้วก็โอ้โห cooldown มารี cooldown มาเรื่อยๆเลยนะ โอเคลูฟี่ทาโร่เหรอ ยังไงน้อยมาหนึ่งทีโอ้ยโดนอยู่ดีโอ้โหตานี้ตายบ่อยมากเลยนะ โอเค20 วิเท่านั้นนะผม ยังไงดีเพื่อน โอเคโลอา พูเลยไหมหรือว่ายังก่อนดี ตอนนี้สถานการณ์เราค่อนข้างจะย่ำแย่เอาเรื่องเลยนะผมได้เป็นเพราะผมถ่วงเป็นตัวถ่วงด้วยแล้วผมดูทรงแล้ว โอเคขอโทษทีนะเพื่อนโอเคอุ้ย 3-2 แล้วสวยเอ้ยสกัดมัน อย่าดึงโอ้โห perfect dodge ได้อีกคือบอทมันของจริงว่ะ บอทแม่งโคตรของจริงเลยโอ้เรียบร้อยนะผมชนะนะผมเย้วู้วู้สุดยอดนะผมโอเคผมก็ประมาณนี้ผมสำหรับอูตานะผมเดี๋ยวผมจะมีคลิปที่เอาอูตาเนี่ยไปลงแรงแบบจริงจังมาให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะผมก็รอติดตามได้เลยนะฮะโอเคครับคลิปนี้เนี่ยใครมีความเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะหรือว่าใครอยากฟัง <laughs> เพลงของอูตาแบบเต็มๆแบบที่ผมร้องเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เผื่อผมเนี่ยจะทำในคลิปหน้านะฮะโอเคครับวันนี้ผมขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ